สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Na Black สอนซ่อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Redmi สิบ เอ นะครับ ตัวนี้มีอาการแบตบวมจนดันฝาหลังปูดออกมานะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ ลำดับแรกนะครับ ผมก็จะใช้เข็มนะครับทำการจิ้มถาดซิมออกมาวางไว้ก่อนนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ สอดเข้าไปใต้ฝาหลังนะครับ แล้วก็ทำการลูดแกะได้เลยนะครับผม อันนี้ฝาหลังเขาก็จะครอบไว้เฉยๆนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดมีเล็บก็ใช้เล็บแกะก็ได้นะครับ อันนี้ ค่อยๆเปิดฝาหลังนะครับ เพราะว่ามันจะมีสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ที่ติดกับฝาหลังนะครับ เราจะมาแกะสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ผมก็จะใช้ไขควงนะครับทำการแกะน็อตสองตัวนะครับผม แล้วก็ใช้แหนบนะครับ ก็ทำการคีบฝาครอบสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็แกะสายแพรออกนะครับ เราก็เอาฝาหลังมาวางไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้ไขควงนะครับทำการไขน็อตออกให้ทุกจุดเลยนะครับผม เพื่อจะเปิดฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ ทำการเอาแหนบนะครับ ก็ แกะฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ลำดับแรกต้องแกะสายแพรแบตเตอรี่ก่อนนะครับผม แล้วก็ แกะสายแพรจอกับสายแพรตรงตรวจชาร์จนะครับ แล้วก็แกะสายแพรจอนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาแกะแบตเตอรี่นะครับ โดยการ ดึงกาวที่เขาล็อกตัวฐานแบตเตอรี่เอาไว้นะครับ ก็จะมีกาวยางอยู่สองจุดนะครับ ซ้ายและขวา เราก็ เอาแหนบสะกิดนะครับ แล้วก็ทำการดึงออกได้เลยนะครับ ดึงก็ม้วนก็ได้นะครับ หรือว่าค่อยๆดึงอย่างนี้ก็ได้นะครับ หลุดหนึ่งข้างนะครับ เราก็มาแกะอีกหนึ่งข้างนะครับ พอเราแกะกาวออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการดึงแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ดึงออกง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ก้อนเก่านะครับ ที่มีอาการบวมนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็นำแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีมอกรองรับมาตรฐานนะครับ เราก็ทำการใส่กลับไปนะครับผม ติดกาวใต้ฐานแบตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่กลับไปนะครับ แล้วก็ใส่สายแพรจอนะครับ แล้วก็สายแพรแบตเตอรี่นะครับ ให้ลงกับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็นำฝาครอบเมนบอร์ดนะครับทำการใส่กลับนะครับผม แล้วก็ทำการไขน็อตกลับไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนย้อนกลับนะครับผม ขั้นตอนในการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ถ้าดูคลิปแล้วก็ทำตามได้นะครับ ก็ระวังแค่ใส่แพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ใส่แพรหน้าจออย่างเดียวนะครับ ถ้าขาดแล้วก็มันจะยุ่งนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ที่ติดกับฝาหลังนะครับทำการใส่ไปก่อนนะครับผม ใส่ให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็นำตัวค้ำมาค้ำไว้ก่อนนะครับ อะไรก็ได้ แล้วก็นำฝาครอบสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ครอบกลับแล้วไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับพอเราไขน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการปิดฝาหลังนะครับ แล้วก็ครอบกลับไปนะครับ เวลาการใส่นะครับ ผมแนะนำให้ใส่จากที่มีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดเสียงขึ้นเสียงลงนะครับ สอดเข้าไปทางนั้นนะครับ แล้วก็ไล่กดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็มาใส่ถาดซิมกลับไปนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ วิธีการสาธิตการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Redmi สิบ เอ นะครับ สำหรับท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ